สวัสดีครับผมกาพัวของกวางสุดยืดยาวนะครับผมวันนี้ก็อยู่ game Deeeer Simulator กันนะครับผมใน Full Version ตัวเต็มของเกมนี้นั่นเองนะครับผม เสียงกวางร้องไงวะไม่แน่ใจช่างมันเถอะนะโอเคแต่ตอนที่เราได้เป็นกวางผจญภัยไปทั่วแล้วก็ได้เจอกับเรื่องราวมากมายในตอน Early Access นะผมได้เวลาเข้าสู่ตัวเต็มกันแล้วนั่นเองนะผมจะมีอะไรเพิ่มเติมที่พบเจอกันได้บ้างในตัวเต็มนี้ก็เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเกมแล้วก็เล่นกันใหม่แต่แรกอุ้ย มีสร้างตัวเองด้วยเหรอ เราไม่ใช่กวางเหรอเราเป็นคนเหรอเนี่ย หา มีเปลี่ยนเพศได้นะโอเค อืม มี create yourself ด้วยอ่ะมีสร้างตัวเองด้วยนะโอเคแบบไม่ใช่กวางนะผมเป็นสร้างคนเหรอเนี่ย มีเนื้อเรื่องเรื่องราวใช่ไหมโอเคโอ้เดี๋ยวแบบแบบเนี่ยปรับขนาดหูขนาดคอต้องใหญ่ๆเข้าไว้นะแบบล่ำๆเข้าไว้อัดสุดไปเลยตอนนี้น้อง ตาก็มีด้วยมีเปลี่ยนรูปตาด้วยนะ เปลี่ยนตาน่ารักมากตาโอใหญ่โอเคใหญ่ไปเมื่อกี้นี่กำลังดีนะผมมีตาตีด้วย คือปรับสไตล์คล้ายพวก The Sims เนอะโอเคเกือบจัดเต็มมากคุณจะไม่ได้ปรับอะไรก็ได้มากมายของคุณเลยนะผมเล่นกับการปรับแบบ อันนี้สุ่มปรับไปเรื่อยกันนะ ก็ดูดีนะผมว่าไม่เลวร้ายใช้ได้นะผมโอเคอ่ะทรงผมปรับแบบ เปลี่ยนทรงผมตัวละครได้เท่ๆนะผมโอ้อัพโฟโอเคน้องอัพโฟนะผมจังหวะนี้ใส่หมวกเอา <laughs> พอเปลี่ยนผมเอาหมวกใส่ปั๊บไม่เห็นเรียบร้อยแล้วไม่เอาผมนี่ไว้แล้วกันนะโอเค accessory ก็มีแบบใส่แว่นปิดตาไหมอะไรไหมไม่ต้องหรอกอุตส่าห์ทำตาเท่ๆไว้ต้องเอาเปิดตาไว้นะโอเคหูฟังก็ได้แล้วกันนะโอเคเสื้อผ้าใส่เสื้อหน่อยจะไม่โป๊นะโอเคโอเคส่งรถครับผมชุดนี้แล้วกันกางเกงด้วยอืมแจ่มครับผมเท้ารองเท้าก็ใส่แบบเสื้อผ้าเต็มที่ได้เท้าเปล่าแล้วกันน่าจะโอเคอยู่แล้วก็มีหนวดเคราด้วยนะโอเค น่ารักดีนะโอเค หนวดจิ้มแบบตรงกลางนิดหน่อย อ่ะแจ่มๆครับผมเปลี่ยนสีผิวได้นี่มันไม่ใช่คนแล้วเนี่ยเริ่มไปไกลแล้วเอาเมื่อกี้สีเริ่มต้นสีไหนวะ reset ไหมโอเคเอาชิบหายไม่นะที่เมื่อกี้ผมแต่งมาทั้งหมดไม่ นึกว่า reset แค่สีผิวเฉย โอเคโอเคกลับมาเหมือนเดิมได้แล้วนะ เกือบไปแล้วโอเคแล้วก็มีปรับ body shape นะโอเคให้ผอมเพรียวหรือทั้งสองอย่างก็ได้โอเคอัดสุดนะผมไม่ปรับอะไรแล้วผมว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วอ่ะดันเรียบร้อยนะผมและเรื่องราวของ เด็กวินมอไซค์ที่เดินทางไปผ่านเส้นทางกวางก็เริ่มขึ้นนะบัดนี้หวัดดีคุณกวางกวางหนุ่มไอ้กวางสาวนะโอเครถมาโอ้ไม่นะ รถกับกวางเราช่วยกวางไว้อ๋อ เลยเกิดไปเป็นกวางนี่เออ โอ้โหกันเอง เกิดมาเป็นกวางเลยปะ และแล้วไอ้หนุ่มวินมอไซค์ต้องเครื่องแบบคนนี้ก็จากไป ผมว่าถ้าตัวละครมันไม่ได้มีใช้งานแต่ว่าเกิดใหม่เป็นกวางใช่ไหมชัวร์เลยนี่ไงเกิดใหม่ไหมอ่ะเออไม่คุณตาย ทำไมเกิดใหม่คุณก็ตาย แล้วก็อย่าบอกนะว่าผมแต่งโอเค ไม่ต้องแต่งตัวละครใหม่ผมกำลังคิดอยู่เลยว่าต้องแต่งตัวละครใหม่มั้ยเนี่ยถ้าแต่งใหม่นี่คือชิบหายนะผม โอเคมาเกิดใหม่นะผม แต่ผมเชื่อว่าก็ไม่ต่างกันอยู่ดีปะเกิดใหม่ปั๊บจะต่อเนื้อเรื่องของไอ้ที่เราเคยเล่นเออเรียกเสร็จนี่ไง เกิดใหม่เป็นกวางจริงๆด้วยดูแต่งเป็นเพื่อนเราเมื่อกี้ เอา cutscene เริ่มต้นเนาะ อ่าโอเค self sacrifice นะผมสำคัญตัวเองไปช่วยกวางสาวในหนมแล้วก็เกิดมาเป็นกวางที่แข็งแรงนั่นเองเนื้อผม
โอเค
อย่างนี้นี่เองอ่ะโอ้โหรถรถโอ้โหรถแบบว่าไม่มีใครขับก็ได้นะโอเคถือว่าคือเราเกิดมาเป็นกวางนั่นเองนะผมแต่ที่ชาติที่แล้วเราไปแบบช่วยกวางไว้ใช่ไหมชาตินี้ได้เป็นกวางแทนอย่างไร้ผลสิ้นดีนั่นเองนะผมโอเคมาเริ่มมีอาวุธใช่ไหมยุทโธปกรณ์มากมายนะผมกลับมาแล้วชาติที่แล้วไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนนะผมชาตินี้ขอจัดเต็มแล้วกันนะผมมาอือโอ้โหเนี่ยเต้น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 โอเคแล้วนี่ผมลองยิงให้ตัวละครคนอาจจะเฮือไปนะโอเคเป็นการแบบเปลี่ยนช่องซะเปลี่ยนช่องไปดูช่องนี้ ช่องนี้ก็น่ากลัวช่องคูกะนะโอเคไม่ดูเหมือนกันรายการนี้ไม่โอเคเลยไปดู newzkung ดีกว่านะผมจงเอื้อไป เนี่ยโอเคแล้วตำรวจก็จะมาเมื่อเราทำการฆ่าคนและก็ทำลายข้าวของในหนมถึงขั้นหนึ่งแล้วใช่ไหม อาจจะเริ่มต้นอาจจะเหมือนตอนแรกหน่อยผมอาจจะเอาบางส่วนที่น่าสนใจไว้บ้านแต่ก็ข้ามบางส่วนแล้วกันนะผมถ้าเกิดว่ามันเหมือนเดิมเป๊ะๆแต่ว่าผมคิดว่าจะลองดูรอบหนึ่งนะผมเนี่ยก็ไม่ได้นานนะด้วยโอเคมาตำรวจแกะจัดไปพวกสอยไปสอยไปโอเคยิงหงายท้องได้โอเคโอ้โหทำลายนี่ได้ด้วยต้นมงต้นไม้ได้ด้วยโอ้ดีดี มันไม่มี damage ปะหรือแค่ต้องชนปะไม่ค่อยชัวร์นะโอเคกันนั่นแหละเรียบร้อยแล้วนะผม <laughs> โอเคผมว่าเราต้องรีบนะต้องรีบเคลียร์ตึกกันนะเพื่อที่จะได้อาวุธก่อนตอนนี้มีแค่ปืนไม่น่าได้นะผมที่มีขี่เดี๋ยวนะขี่นะขี่ <laughs> อันนี้ขี่เนี่ยโอ้อย่างเท่ ปรับมุมกล้องได้นะผม กวางกัน <laughs> ขี่ไอ้มานั่งนะโอเคโอเคระเบิดมีอาวุธเพิ่มนะตอนนี้นะผมมาระเบิดเคลียร์ให้หมดครับผมสวัสดีครับคุณ polar bear สวัสดีครับผม มาเจอชมอาวุธสุดสร้างสรรค์มากมายที่ยิงไปผ่านใบหน้าของเราติดตั้งข้างข้างหน้านะโอเคไม่เน้นแม่นยำเน้นยิงเรื่อยๆนะผมมุมกล้องนี่คือแบบมุมกล้องพี่ได้หรอมองหลังไปเรื่อยๆนะเนี่ย <laughs> มันมาตามหลังเราไงโอเคเดี๋ยวต้องมองหลังเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวก็ตายเองนะผมไม่ต้องรีบมากชิวๆก็ได้ <laughs> เดี๋ยวก็เสียหายหมดโอเคเรียบร้อยแล้ว กระจอกครับผมโอเคชิวๆทำลายต่อทำลายต่อระเบิดสามสิบเนาะโอเคระเบิดสามสิบต่ออันไอตัวปืนสิบก็ว่าไปเนี่ยมันก็เลย โอเคซ้อนกันเรื่อยๆนะผมเห็นมีปืนใหม่แล้วไอปืน เอ เค นะโอเค มันจะมีพร้อมนั่นด้วยมันจะมีพร้อมกระต่ายมานะโอเคที่ยิงไกลได้แล้วมันจะเริ่มโหดกว่าเดิมเรื่อยๆนะผมถ้าใครไม่เคยดูไอเกมนี้ก็ผมจะเนี่ย <laughs> ให้ดูให้โอเคไหมกระต่ายแบบถือเล็งเป้าหาเราแต่ว่าไม่ได้แดกหรอกครับผมผมวิ่งหนีได้หลักๆคือตอนนี้มีเนี่ยมีระเบิดเราเลยทำให้จะกดแค่ปาเรื่อยๆมันก็ไปโดนเองนะผมไม่ต้องเล็งมันก็ได้นะผมไว้รอใกล้ค่อยไปเล็งโอเคใจเย็นโอเคโอเคโอเคเริ่มเสียเลือดแล้ว เรากงเราแกะเรามงเราหมีนะผมเรารถที่ผ่านทางมาก็เคลียร์ให้หมดนะผม ก่อกวนการจราจรตรงนี้ <laughs> รัวๆดูหมีดิ มีเป็นตบตัวเองนะโอเคครับ กลิ่นหอมหอมเอื้อตายแล้วโอเคแล้วก็เนี่ยอาวุธปืนของกระต่ายเมื่อกี้นะผมเอามาให้หมดมา rank A ตอนนี้นะผมกับคอกี้ยักษ์นี่นะผมบอสน่ารำคาญตัวนี้อีกแล้วผมเกลียดตัวเนี้ย มันแบบนะแต่ก่อนที่จะไปคอกี้ผมขอแวะทั่วกันนะผมรู้สึกจะมีไอ้พวกไอ้กรอบฉากหลายอย่างเนี่ยที่น่าสนใจเลยนะผมมันเห็นโอเคตรงนี้เฮ้ยอันนี้เหมือนจะมีอันใหม่ปะผมไม่เคยเห็นมันนี้มาก่อนนะโอเค เป็นวัวกำลังเล่นบาสเกตบอลนะโอเคอุ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชายเล่นด้วยได้เปล่าครับเรากดแดนได้นะโอเคเต้นกันเต้นกัน <laughs> เราชอบมาเต้นมาเต้นกันระบบมือเซฮายได้ทักทายได้นะผมคุณผู้ชายไม่รู้ใครนะโอเค กับลูกเนี่ยลูกบาสอะไรมากมายนะผมกับวัวเดินไปเดินมาซึ่งถ้าที่เห็นตอนนี้คือคิดว่า โอเคยังไม่น่าจะมีอะไรนะผมมันแค่วัวมันเล่นกันเฉยๆเราลองฆ่าเล่นไหมแต่ไม่น่ามีอะไรนะโอเคฆ่าวัวได้ ไม่รู้ว่าเกมนี้คนสร้างมาเกลียดอะไรวัวหรือเปล่านะผม ไม่ก็ชมกันกับเนี่ย skill อย่างนึงที่ผมจำได้คือ skill กด Y นะโอเคใช้หัวตัวเองยืดไปได้นะผมยืดไปคล้ายๆแบบเป็น grappling hook นั่นเองนะครับผมแบบไปสูงๆได้เนี่ยเล็งไว้ถ้าเกิดมาถึงนะมันจะขึ้นเองนะผมกดกดที่ขวาถึงไหมไม่ถึงเหรอโอเคเนี่ยเราต้องมีลูกเป้านะโอเคมีลูกเป้าขึ้นมาแปลว่าถึงนั่นเองนะผมปึ๊บดึงไปเพื่อที่จะไปสูงๆนะผมไปสูงๆแล้วก็อันนี้บอสที่เราเคยโดนกระทืบนะโอเค ผมจะรอทีนึงนะผมว่าตัวนี้ทำได้อยู่ตัวนี้ไม่โหดมากนะผมเทียบกับตัวโอเคเทียบกับตัวอีกฝั่งหนึ่งนะโอเคเย็นไหมครับเย็นไหมโอเคต้องยิงสู้กับมันโดยที่ไม่โดนกระทืบนะยิงนะผมซึ่งมันก็ดูโหดๆมากๆเลยนะโอเค มายิงตายโอเค like a truck นะผม achievement ด้วยแล้วก็มีม้าด้วยโอเคได้เวลากวางขี่ม้านะผม ชาติที่เราไม่ได้ขี่เท่าไหร่อะไรที่ก็ว่าไป polar bear อันเบลเลอร์เทอร์เลยโอเคหัวใหญ่มากไม่ใช่โคล่าเด็โคล่าโคล่ามีโคล่าอันโตเบลเลอร์เทอร์นะโอเค ฮึบชิปอ่าโคล่าไปด้วยกัน <laughs> เราแบกไปด้วยกันโอ้โหโอเคเนี่ยนี่คือการแบกโคล่ายักษ์นะ <laughs> ตูดเบลเลอร์เทอร์ตูดยังใหญ่ตูดใหญ่มากโอเคปล่อยเถอะผมว่าไร้สาระนะผม แต่หลักเกมนี้ผมว่าเราไม่ได้มาเอาสาระอยู่แล้วนะผมเพราะงั้นไม่เป็นปัญหานะโอเคโอเคเจอของใหม่ตรงนี้นะผมเป็นเหมือนเก้าอี้ยักษ์นะผมตรงนี้ซึ่งเป็นเลื่อนได้แล้วก็เหมือนจะมีบางอย่างบนโต๊ะโอเคเนี่ยตรงนี้นะผมเราจะโอเคดึงไปเป็นก็เป็นขนมปังเหรอโอเคไม่รู้คืออะไรนะผมของเล่นใหม่กดเล่นที่ขนมปังได้โอเคมินิอะมินิเกมใหม่ปะ เรากดกวางเข้าไปในเครื่องขนมปังนะผมมินมือเรามือใครเนี่ย แล้วก็ปิ้งกลายเป็นขนมปังเอ๊ะอย่าบอกนะว่าเป็น I am bread อะ I am bread เฟคุณกลายเป็นขนมปังอ๋อมันเอาไอ้ I am bread มาเป็นเป็น meme บอกว่าเปลี่ยน skin ได้นั่นเองนะครับผม คุณไม่ได้เป็นกวางก็ได้เกมนี้คุณเป็นอะไรก็ได้ผมเห็นมี ดี แอล ซี อยู่นะแบบเปลี่ยนตัวละครอื่นด้วยนะผมแต่ว่ามันต้องเสียตังค์ไง <laughs> ผมก็ประหยัดไว้ตอนนี้ช่วงนี้นะผมเหมือนเอานี่ก่อนเป็นขนมปังได้อ๋อดูสิโอเคผมจะเป็นจนกว่าจะเคลียร์ไอ้บอสนี้ได้กันขนมในฐานะขนมปังที่แข็งแกร่งนั่นเองนะผมเดินมาแล้ว <laughs> พุ่งข้ามน้ำมา เพื่อไฟเจ้าแห่งคอกี้ สุดน่ารำคาญนี้หนม กี่ครั้งก็ยังอลังอยู่ดีแบบนะยังกาวดีนะผมโอเคด็อกโก้มานะผม เข้ามาโอเคแล้วเราตอนเริ่มไม่ยากนะผมแค่เนี่ยยิงให้แกะมันร่วงนะโอเค แล้วก็กระตืบมันเท่าที่ทำได้เนี่ยพวกส่วนแขนส่วนขาจนกระทั่งมันแถมเลือดหมดนะตรงนี้ไม่ง่ายนะผมตอนที่มันยืดแขนออกมาจะยากตรงที่ตอนตอนที่แบบว่า จังหวะยืดแขนที่มันต้องแบบเนี่ยกดปุ่มนะผมโคตรยากเลยผมเกลียดมันมากจริงๆยิงให้หมดนะผมสองฝั่งโอเคเรียบร้อยแล้วปะสังเกตรถนะผมมันจะเนี่ย ยืดมาอ่าแล้วตอนเนี้ยตอนที่ขึ้นนะผมนี่คือปัญหาของผมที อีกครั้งก็ตาม โดดไปกดปุ่มโอเคได้ปะได้ได้ได้โอเคได้อ่าได้แล้วปะ เออนั่นแหละโอ้ได้ว่ะรอบนี้ได้โอเครอบนี้ผมโปรนะผมได้หมีใหญ่วะหมีโคตรใหญ่เลยนะ ใหญ่จังวะ หมีใหญ่มากครับผมหมีของ น้องหมาใหญ่มากเลย โอเคมาฮึบกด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 โอเคได้ว่ะรอบนี้ได้แบบง่ายๆโอเค ไม่น่าเชื่อผมไม่เคยได้แบบเร็วขนาดนี้มาก่อนนะโอเคแล้วแต่มาแล้วเอ้ยตายซะเจ้าด็อกโก้เรียบร้อยเอาว่ะ Town Musician of Bremen โอเค รอบนี้ไม่ต้องตัดเลยว่ะไม่น่าเชื่อแต่หมีใหญ่จริงนะโอเคหมีใหญ่มากภาพมันใหญ่กว่าเดิมปะตอนที่มันถอดร่างมาแล้วหนม ไม่แน่ใจแต่มันใหญ่จริงนะโอเค อ่าโอเคกลับเป็นกวางนะโอเคปึ๊บโอเคหมดเวลาการเป็นไอ้นั่นแหละการเป็นขนมปังและลากมันมาโอเคเราต้องลากน้องหมามาถ้าผมจำได้หนมต้องลากหมายักษ์มาเพื่อที่จะเปิดประตูไปมิติต่อไปในหนมที่เราเคยเล่นกันตรงนี้ มา เนี่ยมีแท่นบูชาหมากับนี่ไงกับกวางเนี่ยหนมต้องเอาหมาที่เราเพิ่งจัดการได้เนี่ยไปบูชานั่นเองนะผมในจุดพื้นที่ตรงนี้ อาจจะมุมกล้องแปลกๆนิดหน่อยขออภัยนะผมหมาขวาใช่ไหมเมื่อกี้ทางขวานะโอเคเนี่ยปุ่มหมานะผมตรงนี้อ่า ลากมาน้องน้องอ้าปากค้างใจเย็นน้องโอเคช้าช้า จุ่มปุ๊บไปตรงนั้นนะโอเคจุ่มไปเลยนะแล้วเราก็ไปฝั่งนี้นะผมเพื่อกดฐานะกวางนั่นเองนะผมเพื่อเปิดประตูมิติ อ่า ซึ่งตอนนี้เปิดแล้วปะ ผมว่าน่าจะเปิดแล้วปะนี่ไงมันกดปุ่มให้ใช่ไหม ใช่แหละมั้งคิดว่าน่าจะไปได้นะผมไม่รู้ว่าไปได้เลยหรือเปล่าเพราะผมเคยไปแล้วนะผมโอเคอาจจะไปได้เลยก็ได้ อันนี้คือตามนั้นเรื่องครั้งแรกต้องทำเองนะผมก็นั่นแหละโอเคเดินทางผ่านด่านแรกไปนะผมนี้ด่านสองด่านเมืองอวกาศเมืองอนาคตก็ไปเองนะผมข้างบนมีปืนด้วยเดี๋ยวตอนนี้คือของในตัวหายหมดนะผมต้องเริ่มใหม่ด้วยเราต้องฟาร์มใหม่นะครับผมต้องแบบขึ้นไปเห็นเป้าหมายต้องรีบขึ้นแต่ การขึ้นอาจจะไม่ง่ายนะผมแบบมุมกล้องแบบนั่นแหละนะตอนนี้คือต้องแบบใช้หลักในน้ำถ่วงเพื่อที่จะค่อยๆไปทีละขั้นเนี่ยทีละขั้นในหนมอืมปึ๊บ ขึ้นไปดิวะ ขึ้นไปดิวะไม่ได้วะมันแบบ มันแตะถึงหัวนะแต่โอเคเนี่ยนะอ่าได้แล้ว เรียบร้อยแล้วโอเคเพื่อปืนนี้นม เพื่อปืนนี้เริ่มมาเลยจะได้แบบนะ ยิงไปแบบนี่ ความโหดของมันนะผมแบบตุ้มเดียวไปเลยนั่นเองนะผมมาได้เวลากวางมาที่โลกอนาคตกันแล้วนะครับผมโอเคภารกิจหลักของเมืองใหญ่ก็เหมือนเดิมนะผมคือทำให้แบบเจอโศกนาฏกรรมโหดร้ายเหมือนเดิมแล้วก็มีการยิงเนี่ยน้อง น้องแฮมสเตอร์อาจจะเป็นการตัดไฟได้นะผมซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องกันเนี่ยพวกเนี้ยคนพวกเนี้ย ไม่ต้องเลยมาต้องไอ้นั่นหนอมเดียริฟายนะโอเคพวกนี้ช่วยได้น่าจะเร็วกว่าการฆ่าได้กดพวกนี้จะได้ว่าพามาอยู่ด้วยกันนะโอเคพวกเจ้าเดลิฟายด้วยกัน ตามพวกเรามาอันนี้คือการพาคนในฝูงในหนมอ่ะมาอยู่ด้วยกันในหนมเนี่ยกดปุ๊บกดขึ้นแล้วก็ ให้ทุกคนไม่มีใครแบบกดปั่นไฟที่นี่จะได้แบบมือดับนี่ไง นายนายตันเหรอเนี่ย Dead or Deer นะโอเคอาชีพมันขึ้นมาด้วยก่อนอื่นต้องฟาร์มอาวุธก่อนนะผมตรงนี้จะมีอาวุธนะที่ drop ได้ด้วยอ่า ตอนนี้อาวุธดังกากอยู่เนี่ยเก็บดูรองเท้าเราไฮโซนะโอเคหยิบอาวุธไม้พร้อมไล่เคลียร์ของรอบข้างตรงนี้ให้ทั่วๆก่อนที่จะยิง <laughs> พวกนี้ให้ตายจะได้ไม่มีการปั่นไฟในหนมน้องน้องแฮมสเตอร์หยุดเดี๋ยวนี้นั่นแหละเออดับทั้งเมืองนะผมเนี่ยแหล่งไฟในเมืองอะแต่ที่เราโอเคแหละเฮ้ยตัวตัวใหม่เหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนปะ ผมจำได้ผมเคยมาเคลียร์เนี่ยอาวุธตรงนี้ไง drop ไอเนี่ยพวกนี้หนมอันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย มาไงครับเนี่ยโอ้ big time เดี๋ยวนะมันลิงบอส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 ชิบหายแล้วโอ้บอสใหม่โอ้ shit โอ้ shit ใจเย็นนะครับโหดไหมครับเนี่ยเลือดเยอะนะครับเนี่ยยิงไม่ค่อยตายด้วย เช็ดเด้เช็ดเด้บอสใหม่โอ้ยมันไกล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 โอ้โห ใจเย็นนะครับยิงรัวๆตอนนี้โอ้โหแต่ไม่ค่อยมี damage เลยอะจริงจริงจริงเหรอเนี่ยเอาจริงมันมันเร็ววะเร็วโคตรมันเร็วโคตรเลยสวัสดีคุณวัว โอเคโอ้มันทะลุไปได้ทะลุไปได้ทะลุไปได้มันโกงมันโกงมันไม่เข้าจริงนะผมอาวุธไม่มีระเบิดพวกไอ้แบบดีๆไงชิบหายแล้วไงเอาวะรถยนต์มอไซค์ประกอบร่างก่อนนะผมอย่าเพิ่งยอมแพ้เขาเราต้องขี่โดยการบอกว่ารวมนั่งเข้าด้วยกันกับรถเป็นล้ออย่างนี้เลยอย่างแจ่มครับผมตู้นี้ก่อนแล้วตู้ไม่อยู่แล้วโว้ย เดี๋ยวก่อนมันมามาโอเคแว้นกันงั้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 นโอเคถอยก่อนโอเคผมต้องการอาวุธเพิ่มนะผมไม่ใช่แว้นเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ shit เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องการอาวุธจริงนะ ไม่มีอาวุธสู้ไม่ได้มันมันมันตีไม่เข้าโอ้ my god ตีไม่เข้าจริงจังเวลาตีโอ๊ตเดี๋ยวรถรถใจเย็นรถมาเฉยเลย เราต่อยรัวๆตอนนี้เมื่อกี้เอ้นั่นน่ะมีการต่อยใช้ไอ้มือไงใช้แขนได้นะผม ผมต้องการอาวุธกว่านี้ทำลายพวกนี้ซะโอเคตำรวจมาเฉยชิบหายแล้วไง นี่ไงหลุมศพตำรวจแต่ละ โลกอนาคตตำรวจไม่ยอมตายนะผมแกะก็เป็นแกะแต่แกะมีกล้ามนะผมแกะเกเรก็มา ผมแค่มีโอมันแกะไม่ธรรมดานะโอเคแค่ electric sheep โอเคแค่ลิงไม่พอผมต้องเจอไอ้ข้างหลังด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยวนะโอ้เดี๋ยวมาใกล้มาใกล้ตาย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 จริงๆว่ะ แปะ ลิงนี่ไม่ธรรมดาจริงว่ะโอเค ผมไม่เคยเจอตัวนี้มาก่อนเลยอ่ะ ผมนับว่ากี้ถูกแล้วปะที่เราไอ้นั่นน่ะเราทำลายไฟฟ้าไปมาเลยเกิดปะ spawn นี้ปะตอนนี้ไม่มีไง อ่าฮะน่าจะเพิ่งมีใช่ไหมไม่ก็แผ่นหนึ่งที่ผมไม่ได้เล่นนะผมก่อนนั้นเนี่ยเพราะผมจำได้ผมก็เคยทำลายมันไม่มีไม่เห็นนะตอนนี้ มาแบบตกใจมากเลยโอเค แล้วผมต้องฟาร์มก่อนนะฟาร์มอาวุธให้มันดีๆก่อนเนาะก็คือต้องรีบเคลียร์พวกนี้ก่อนนะไอ้พวกหลุมพวกนี้เนาะเพราะมันเป็นของสำคัญในการแบบว่า drop item ดีๆไหมเราใช้นะผมโอเครอบนี้มีนี่หนมมีตัวบินได้แล้วเขาเราไม่มีนะโอเค ของไม่พร้อมไงของเน้นอนาคตคือเน้นแบบว่าอาวุธเยอะนะผมไม่เน้นแบบว่าแค่ damage แรงนะโอเคเน้นหลบได้ด้วยเน้นแบบว่าไฮเทคไฮโซได้เองนะผมเนี่ยต้องรวบรวมของอันนี้โอเคแล้วคนได้เหมือนเดิมนะผมกด verify ไปตัดไฟเหมือนเดิมนะผมว่าได้แหละตอนนี้ก่อนนะผมแต่อย่าเพิ่งไอ้นั่นน่ะไป interact กับไอ้ตัวลิงนั้นตอนที่มันเกิดมานะผมหาของก่อนนะโอเคโอเคเนี่ยแกะตัวเล็กปล่อยตัวใหญ่มาใช่ไหม ไอตัวที่มีเนี่ยมีมีกล้ามนะโอเคปล่อยพลังแบบ รวมพลังเรียกอัญเชิญแกะปั๊มอันแกะมาเรื่อยๆได้นะผมนั่นเองนะ โอเคเขาติ้งชิดนับแกะเลยนะผมนับแกะกี่ตัวตายกันแน่ตอนนี้ตายเรื่อยๆรัวๆโอเคได้แหละได้แหละตอนนี้ยังไม่โหดมากนะผมเราเคลียร์ได้อยู่ จริงผมว่าหลักรอได้ก่อนรอไอ้นั่นเนาะเกิดอาวุธดีๆจะได้ก็ได้ผมว่านะผมด้วยเลยว่าแต่ตอนนี้กำลังจะเน้นให้มันเกิดไอ้ disaster โหดๆมาก่อนนะผมแล้วค่อยค่อยรอสู้กับไอ้ตัวนั้นทีหนึ่งน่าจะดีกว่าเนาะ โอเคผมจำได้ว่าถ้าเกิดไปต่อจะเป็นนั่นน่ะเป็นบอสที่เป็นด่านพิเศษนะผมที่เป็นไม่ใช่มาฮอกกี้เนาะ ไว้เดี๋ยวค่อยทำนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองบอสลับอีกทีนึงกันนะผมน่าจะได้อยู่มาเคลียร์อ่าระเบิดไป นี่ไงเกิดจริงๆด้วยว่ะ อ่ะเตรียมใจให้พร้อมนะผมตัวนี้ มาอาวุธพร้อมอืม โอเคมาแล้วต้องถอยแล้วผมว่าถอยแล้วก็ค่อยๆยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ตายเองนะผมคิดว่าถ้าเรามี damage พอจากอาวุธใหม่ตอนนี้เรามา อืมถอยไม่กลัวหรอกครับผมไม่กลัวตัวยิงได้เรื่อยๆอ่าไม่กลัวไปต่อเดี๋ยวต้องติดติดชิบหายเดี๋ยวติดติดโอ้ชิบหายแล้วชิบหาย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  <laughs> นี่แหละโอ้โหเสียงเสียงร้องโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตายตายตายชิบหาย ไอ้ลิงโอ้โห คือว่าจะชนะแล้วว่าโอ้ยตอน ผมนึกว่าผมชนะแน่ๆไงผมเรียบ โอ้ย เซ็งผมว่าผมทำได้นะแค่ต้องถอยดีๆอะผมตอนนี้ผมไม่ได้แบบว่าเล่นไอตัว ไอแกะอะไรพวกนี้ยังไม่ทันเล่นนะผมแต่ ผมอยากที่มันก่อนนะผมหมั่นไส้มันนะโอเค ต้องไปที่ที่แบบว่านั่นนะเนี่ยตรงที่ว่างๆน่าจะดีกว่าว่านะผมลงน้ำดีกว่าโอเคโอเคมาตัววิ่งลงน้ำหนีอันนี้ง่ายกว่าเยอะ มันตามได้แต่ไม่เป็นไรเราเราก็ก็ขับหนีได้นะโอเคนี่แหละ add-on เดี๋ยว add-on ตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวแค่ดูเฉยว่าคืออะไรกันแน่ มีแน่นอนมีโอเคขาย ดี แอล ซี เฉยเมื่อกี้เราเมื่อกี้ ทุเรศมากกำลังงับดูว่าอะไรวะเมื่อกี้ ดี แอล ซี มาบังหน้าตู้เฉย เกือบตายแล้วเห็นเลือดมันซ้ายหมดไหม เหลือนิดเดียวเองเมื่อกี้โอ้ my god เชี่ย ประเด็น ดี แอล ซี ไม่หยุดเกมให้ผมนะผมนะเกือบตายเกือบตายเลยเกือบตายเลยอีลิงบ้าตาย นั่นแหละ big time monkey เป็นไงลิงหอยหลอดเนี่ยดึงมาดึงศพมาลากเล่นนะผม เออโอเคแต่อ๋อลิงมี damage ตอนปลาไปด้วยนะโอเคแต่ช่างมันนะผม เฮ้ยโอเค อาที่เหลือก็ทำลายเมืองเล่นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะระหว่างนี้ผมอาจจะหาอะไรน่าสนใจนะผมผมจำว่าแรกมันจะมีนะผมข้างในตัวแรกจะมี secret บางอย่างนะผมด้วย นี่ไงเห็นไหมหัวใจนะผมหนึ่งอย่างหัวใจด้วยนะผมแล้วก็มี polar bear ในตัวเล็กแอบซ่อนอยู่นะผมหนึ่งตัว หัวใจก็แค่เคลียร์ทำลายได้เหมือนกันนะผมเพื่อที่จะ ทำลายจากข้างในอะไรเงี้ย อันนี้ทั่วๆไปนะโอเคส่วน polar bear จำได้ว่าเป็นบอสลับที่ผมเคยสู้ด้วยตรงนี้นะผมแล้วมันก็จะพ่นเนี่ย ออร่าเหมือนกันนะผมเต้นเนี่ยโคล่าแอบอยู่เหมือนกันผมไม่ควรไปสู้มันด้วยเพราะผมจะเจอมันถ้าแพ้ไล่ทีนึงนะผมนั่นเองนะ มันโกงด้วยเนี่ยดูมันเร็วเหลือเกินเนี่ยผมหยุดไม่ได้ด้วยนะผมตอนนี้ อันนี้เลยเนี่ยโอเคมาใกล้ได้มาเฉียดเฉียดใกล้เฉียดใกล้ใจเย็นนะครับ ต้องโดดสู้มันหนอมโดดสู้แล้วก็เนี่ยโดดสู้แล้วก็หลบไปเรื่อยๆน่าจะได้อยู่โดดสู้โดดสู้โดดโดดโดดโอเค เอ้ยแล้วก็หลบไม่ได้หรอ <laughs> จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว มันตามเร็วเหลือเกินเนี่ยตามเร็วมากเนี่ยโดดน่าจะได้ผมว่าเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยโดดแค่ตายแล้วร้อย แล้วแต่จริงๆหลักไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องมาสู้ด้วยน่าจะดีกว่าเนอะมันมันโหดร้ายเกินไปนะโอเค โอเค ลากมาเข้าหลุมอ๋อไอหลุมซ้ายที่มันมีสปอนตัวหนึ่งตรงนี้อ๋อ <laughs> ตัวแข็งใช่ไหมเนี่ย เปิดอ๋อเปิดโอ้โหแข็งแกร่ง